สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรัชญาของนักคิดที่ชีวิตพลิกผันยิ่งกว่าซีรีส์ดราม่าเกาหลีที่ว่าแน่ยังต้องชิดซ้าย นั่นคือปีเตอร์ อเบลาร์ดครับ ท่านผู้นี้ไม่ได้เป็นแค่นักปรัชญาและนักเทววิทยาผู้ปราดเปรื่อง แต่ยังเป็นดาว TikTok แห่งยุคกลาง ที่มีคนตามฟังบรรยายล้นหลาม แถมยังมีเรื่องราวความรักที่โคตรซึ้งปนเศร้า ชนิดที่ว่าถ้ามีโซเชียลมีเดียในยุคนั้น รับรองว่าต้องติดเทรนด์โลกแน่นอน เส้นทางสู่บัลลังก์นักปราชญ์เมื่อคนเก่งมันทนอยู่เฉยๆไม่ได้ อเบลาร์ดเกิดมาในครอบครัวขุนนาง แต่ท่านทิ้งมรดกทางโลกเพื่อมาทุ่มเทให้กับการศึกษา ท่านเดินทางไปเรียนกับอาจารย์เก่งๆหลายคน แต่สุดท้ายก็เก่งกว่าอาจารย์ซะงั้น ท่านเป็นคนฉลาดเฉลียว มีวาทศิลป์เป็นเลิศ สามารถโต้คารมกับนักปราชญ์ผู้ใหญ่ได้ดุเดือด ทำให้ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วยุโรป ในฐานะดาวรุ่งแห่งวงการปรัชญา เหมือนกับอินฟลูเอนเซอร์ด้านวิชาการที่อธิบายเรื่องยากๆ ให้คนทั่วไปเข้าใจได้ง่าย ๆ และมีคนตามฟังบรรยายแน่นขนาดทุกครั้ง ข้อคิด อเบลาร์ดแสดงให้เห็นว่า พรสวรรค์เป็นเรื่องสำคัญ แต่ความมุ่งมั่นและความกล้าหาญที่จะท้าทายความคิดเดิมๆก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ในยุคที่เราต้องแข่งขันกันในทุกๆด้าน การที่เรามีความรู้ความสามารถโดดเด่น และกล้าที่จะคิดต่าง จะทำให้เราเป็นที่รู้จักและมีโอกาสในชีวิตมากขึ้นครับ ความรักต้องห้าม เมื่อหัวใจมันฟังเหตุผลไม่ไหว ชีวิตของอเบลาร์ดไม่ได้มีแค่เรื่องเรียนกับเรื่องงานครับ เรื่องความรักนี่แหละ ที่ทำให้ชีวิตท่านพลิกผันไปตลอดกาล ท่านตกหลุมรัก เอโลอีส ซึ่งเป็นลูกศิษย์คนโปรดของท่าน ผู้ที่เป็นหญิงสาวที่ฉลาดเฉลียวและงดงาม การเรียนการสอนในห้องเรียนจึงกลายเป็นการเดทแบบลับๆ และนำไปสู่ความรักที่ลึกซึ้ง จนมีลูกด้วยกัน ดราม่า นี่คือจุดพีคของเรื่องเลยครับ ในยุคกลางที่ศาสนจักรมีอำนาจสูงสุด และนักบวชห้ามมีครอบครัว การกระทำของอเบลาร์ดถือเป็นเรื่องที่ผิดบาปมหันต์เมื่อความสัมพันธ์ถูกเปิดเผย ลุงของเอโลอิสก็โกรธแค้นมาก ถึงขั้นส่งคนไปตอนอเบลาร์ดเพื่อลงโทษและแก้แค้น โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าหนังแก้แค้นดุเดือดอีกนะครับ อเบลาร์ดต้องเสียความเป็นชาย เสียอาชีพและต้องหันเหชีวิตไปบวชเป็นพระ ส่วนเอโลอิสก็ต้องเข้าอารามชีไปชั่วชีวิต ข้อคิด เรื่องราวความรักของอเบลาร์ดและเอโลอิส เป็นบทเรียนที่ซึ้งปนเศร้าว่า ความรักนั้นมีพลังมหาศาล แต่มันก็มาพร้อมกับผลกระทบที่ร้ายแรงได้เช่นกันครับ ในยุคที่คนเราให้ความสำคัญกับความรู้สึกส่วนตัว แต่อาจจะหลงลืมกรอบของสังคมหรือผลที่จะตามมา บทเรียนของอเบลาร์ดเตือนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ และรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองครับ สงสัยก่อนแล้วค่อยเข้าใจ เมื่อการตั้งคำถามคือหนทางสู่ปัญญา แม้ชีวิตจะเจอเรื่องดราม่าขนาดนี้ แต่อเบลาร์ดก็ยังไม่หยุดคิด ไม่หยุดตั้งคำถาม ท่านได้เขียนหนังสือที่โด่งดังชื่อว่า ใช่และไม่ใช่ หรือ Sic and No ซึ่งเป็นการรวบรวมข้อความขัดแย้งแต่คัมภีร์ไบเบิล และคำสอนของนักบุญต่างๆ แล้วนำมาตั้งคำถามและถกเถียงกัน ท่านเชื่อว่า โดยการตั้งคำถามเท่านั้น เราจึงจะเข้าถึงความจริงได้ ด้วยการสงสัยเรานำไปสู่การสอบถาม และด้วยการสอบถามเราได้มาซึ่งความจริง ประโยคนี้เป็นเหมือนคัมภีร์ของการคิดวิเคราะห์ในยุคนี้เลยครับ ในยุคที่คนเราชอบเชื่ออะไรง่ายๆ ชอบเสพข้อมูลที่ปรุงแต่งมาแล้วคำสอนของอาเบลาเตือนให้เราอย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆ จงตั้งคำถาม สงสัย หาข้อมูล และคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองก่อนเสมอครับ มุกตลก สงสัยตอนนั้นอาเบลาดคงจะแอบคิดในใจว่า พวกเธอเชื่ออะไรกันง่ายจังเลย ไม่สงสัยบ้างเหรอว่ามันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวก็โดนหลอกเอาหรอก แล้วก็คงจะส่ายหน้ากับความไร้เดียงสาของผู้คน มโนคติ conceptualism เมื่อสากลไม่ใช่แค่ชื่อ แต่เป็นความคิด ในวงการปรัชญาอาเบลาดมีชื่อเสียงจากแนวคิดเรื่อง ปัญหาของมโนคติสากล ซึ่งเป็นการถกเถียงกันว่า แนวคิดทั่วไปเช่น ความเป็นมนุษย์ หรือความเป็นสีแดงนั้น มีอยู่จริงนอกจากสิ่งของแต่ละชิ้นหรือไม่ อาเบลาดเสนอแนวคิดที่เรียกว่า มโนคติ conceptualism ซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่าง realism สากลมีอยู่จริง กับ nominalism สากลเป็นเพียงแค่ชื่อ ท่านเชื่อว่าสากลไม่ได้มีอยู่จริงในโลกภายนอก แต่เป็นความคิดหรือแนวคิดที่เราสร้างขึ้นในสมองของเราเอง เพื่อจัดหมวดหมู่สิ่งต่างให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เหมือนกับที่เราสร้างแท็กหรือ category ในระบบข้อมูลของเรา เพื่อให้เราค้นหาและจัดระเบียบข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อคิด แนวคิดนี้สอนให้เราเห็นว่า ภาษาและความคิดของเรามีพลังในการสร้างความเข้าใจ และว่าโลกทัศน์ของเราเอง การที่เราใช้คำพูดหรือแนวคิดอะไร เราก็กำลังสร้างโลกของเราเองไปพร้อมๆกัน การเลือกใช้ภาษาที่ดี คิดอย่างเป็นระบบ จะช่วยให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ จริยธรรมแห่งเจตนา เมื่อความตั้งใจคือสิ่งสำคัญที่สุด อเบลาดมีแนวคิดที่ล้ำสมัยมากๆ เรื่องจริยธรรมครับ ท่านเชื่อว่าคุณค่าทางศีลธรรมของการกระทำไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ แต่เป็นที่เจตนาหรือ intention ของผู้กระทำต่างหากล่ะ ลองนึกภาพคนสองคนที่ทำผิดพลาดเหมือนกัน แต่คนหนึ่งมีเจตนาดี ส่วนอีกคนมีเจตนาร้าย เราก็มักจะตัดสินว่าคนที่มีเจตนาร้ายนั้นเลวกว่าใช่ไหมครับ ข้อคิด ในยุคที่คนเราชอบตัดสินกันที่ผลลัพธ์ หรือสิ่งที่มองเห็นคำสอนของอาเบลาดเตือนให้เรามองลึกเข้าไปในเจตนาเบื้องหลังการกระทำครับ การที่เราพยายามทำอะไรด้วยเจตนาที่ดี ด้วยความเมตตา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ แม้ว่าผลลัพธ์อาจจะไม่ได้ออกมาดีเสมอไป แต่คุณค่าของการกระทำนั้นก็ยังคงอยู่ครับ นี่เป็นเพียงแค่ภาพรวมของชีวิตและปรัชญาอันยิ่งใหญ่ของปีเตอร์อาเบลาร์ดเท่านั้นนะครับ เรื่องราวความรักอันซึ้งปนเศร้า และแนวคิดปรัชญาที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆทำให้ท่านเป็นหนึ่งในนักคิดที่น่าสนใจที่สุดในประวัติศาสตร์ ใครที่สนใจประวัติศาสตร์ปรัชญา เทววิทยา หรืออยากจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างเหตุผลศรัทธา และความรักให้ลึกซึ้งขึ้น ผมขอแนะนำให้ไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับปีเตอร์อาเบลาร์ดและเอโลอิสมาดูนะครับ โดยเฉพาะจดหมายโต้ตอบของท่านทั้งสอง ที่เป็นเหมือนบันทึกความรักอันเป็นอมตะ รับรองว่าคุณจะได้ทั้งข้อคิด และกำลังใจในการใช้ชีวิต และอาจจะเสียน้ำตาให้กับความรักของท่านทั้งสองด้วยครับ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ